เฮ้ยโย เฮ้ยโยทุกคนครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กับช่องโชกุนกรรมเทพนะครับ วันนี้เราจะมาเล่น Roblox นะครับ แต่ว่ามันกระตุกมาก แต่มัน lag มากเลยนะครับ โทรศัพท์ผม เดี๋ยวเราก็จะพากันอยู่ใน map นะครับ map ลิฟป้านะครับ map ลิฟแบบโคตรนี้อลังการคน เดี๋ยวผมเอาซื้อของก่อนนะ ผมจะเอาไฟเขียวนะครับ มันจะได้เห็นง่าย แล้วก็ที่กระโดดแรง แล้วก็อันนี้นะครับ นี่ ไปกันทุกคน โห ดีจัง ทุกคนอะไรอะ่ะ เกิดอะไรขึ้นนะทุกคน เกิดอะไรขึ้นนะครับ โอ้ ทุกคน น่ากลัวมาก ตอนนี้ โอ้โห น่ากลัวมากเลย ตอนนี้ไม่มีใครกล้าออกจากลิฟต์นะครับ อุ้ย มันมาแล้วว่ะ ใช่ป่าวะ เราไปดูกันครับ ผมจะให้ทุกคนดูชัดๆ นั่นไงมาแล้วทุกคน คืออะไรครับทุกคนกลัวจริงว่ะ เฮ้ย มันมาจริง เฮ้ย ใจเย็นเด้อมันมาจริงว่ะ มาสิ มาดิ มาดิ เข้ามาเลย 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 อู้มันเข้ามาว่ะ ไปก่อนนะ มันมาแล้ว เฮ้ย มันอยู่หน้าด้วย ตอนนี้เรารอดนะ เพราะว่า วิเข้าลิฟต์อีกแล้ว ตอนนี้มีคนรอดเหลือเยอะอยู่นะครับ ตอนนี้เราก็แบบสนุกวุ่นวายมากเลยนะครับ ดู ทุกคนอยากเห็นหน้าผมไหม โคตรเออแดกเลยทุกคนนี่ หน้าผมเออแดก แต่ว่าผมคือเกแลนครับ มาจากประเทศเกแลน ตอนนี้ผมกำลังเดินทางจะไปนะครับ ตอนนี้กำลังถึงแล้วครับ ถึงแล้ว อุ้ย อู้ map เดิมนี่ โอ้โห ตอนนี้เราก็มาดูนะครับว่ามันคืออะไรนะครับ ท่อวิทุกคนมันคือท่อระบายน้ำสมัยก่อนวิน่ากลัวนะ น่ากลัวอยู่นะทุกคนวิทุกคนเสียงมันแรงด้วยนะอุ้ยขออภัยนะทุกคนเสียงโคตรแรงเลย ขออภัยนะครับ เสียงแรงมาก เนี่ยเสียงโคตรแรงเลย ตอนนี้เดี๋ยวเราเข้าในนี้ก่อน แล้วก็เปิดไฟ อุ้ย เสียงแรงอยู่เนาะ ตอนนี้ผมเจอตัวแล้วครับโอ้ทุกคนทุกคน ตอนนี้เจอตัวแล้วครับทุกคนอู้เสียงดังอู้ เสียงดังมากทุกคนเสียงดัง โอ้เดี๋ยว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 ผมหลบก่อน โอ้ยทุกคน ใจเย็นครับพี่ พี่ใจเย็นครับ โอ้โห เสียงโคตรแรงเลย เฮ้ย โอเค ตอนนี้เราก็เจอคนเกแลนด์ด้วยทุกคน นี่ไงทุกคนเกแลนด์เนี่ยไอเสื้อเขียวอะ เกแลนด์ทุกคนเอ้ย อะไรวะเนี่ย เหมือนลูกบอลเลย เนี่ยทุกคนอยู่ใกล้ผมเลย อ้าวเฮ้ย ไอเจนี่มาได้ไง เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนขออภัยด้วยนะครับ เสียงโคตรแรงเลย โอ้ ตอนนี้ด่านต่อไปครับ โอ้ มันมีค้อนยักษ์ด้วย ทุกคนคือขออภัยนะครับ คือโทรศัพท์ผม มันแหลกครับวิมันคืออะไรอ่ะ คืออะไรทุกคน มันหยิบไม่ได้อะหยิบไม่ได้ เนี่ยคุณ มันหยิบไม่ได้อะมันหยิบไม่ได้ ผมหยิบไม่ได้ อุ้ย มันเกิดประการไฟ เออระวังเพื่อนระวัง อุ้ยทุกคนตอนนี้คือเราคิดว่ามันคืออะไรครับ เหมือนเราปูชาเลยอะ เออ เหมือนเราปูชา หรือว่าจะเกิดประการของความน่ากลัวหรอ อย่าว่านะ เราต้องเตรียมตัววิ่งอะ เฮ้ย อย่าว่านะ เฮ้ย มาแล้วหุยหุยไอมันเหมือนสตีฟเลยอะ เดี๋ยวมันไม่เห็นน่ากลัวเลยนะ เหมือนสตีฟเลย มันเหมือนสตีฟอะทุกคน เอาเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เฮ้ย เดี๋ยว แป๊บเดียวตายเลยวะ อะไรวะ ทุกคนอยู่ เอ้ย ตกแมป โอ้ ทุกคน ตอนนี้เรามาอีกครั้งนะครับ เรามาอีกครั้ง คือทุกคนคือน้ำเกลนะครับ น้ำเกรสคำนะ คือผมมีนะครับ ผมซื้อมาจากประเทศเกแลนด์ แต่ว่าผมไม่อยากโชว์ให้ทุกคนดูอ่ะ มันไม่สุภาพทุกคน ไม่สุภาพเท่าไหร่ แต่สุภาพอยู่นะ เฮ้ย อู้ ทุกคนบ้านสวยงามมาก ทุกคนมาดูบ้านสวยงามกัน อู้ ทุกคนใครอยากอยู่ครับบ้านโคตรสวยเลย บ้านสวยแต่ว่า ผมต้องคุยทุกคน มีต้นไม้ด้วย ผมขึ้นไปได้ด้วยเอ้ย ขึ้นไปได้ด้วย ขึ้นไปได้ด้วยเออ มันน่าสนใจจริงๆ ขึ้นไปได้ เอาเฮ้ย มืดมากเลยอะ เอาเฮ้ย อะไรอะ มันอยู่ด้านล่าง เออ มันมาแล้วอ่ะ คืออะไรอะ คืออะไร คืออะไรอะทุกคน คืออะไรอะครับ มันมีชีวิตด้วยอะ ไอเสื้อขาวอะ น่ากลัวจัง เฮ้ยอย่าตายนะ เดี๋ยวของผมหายหมด มีเงินเยอะอยู่ นี่ไง เงินผมเยอะอยู่ เอาเฮ้ย อะไรวะ เฮ้ยทุกคน มันอยู่นี่นี่ ทุกคนเห็นตัวมันไหมเมื่อกี้นี่ผมถ่ายไม่ทัน โอ้โห เกือบไปแล้ว ตอนนี้คือ คลิปมันไปโคตรเร็วเลยนะทุกคน คลิปไปโคตรเร็วอะ เฮ้ย ไอ้บ้านี่ ไอ้ตาลุงนี่อย่ามาดิ ไอ้บ้า คือคลิปก็ไม่ได้ถ่ายนานแล้วเนาะ มันผ่านไปหลายวันแล้ว คือตอนนี้เราอยู่ประเทศเกแลนด์นะครับ เพราะลิฟต์มันโคตรผีบ้า เอาเฮ้ย ทุกคนเราไปซื้อของได้แล้วนี่ อะไรอ่ะ มันคืออะไร ทุกคนดูนี่ เพนนี่ไว้ เฮ้ยทุกคน เราต้องขึ้นไปตรงนี้นะ ว่าอันตรายนะทุกคน ทุกคนรอดู อันตรายแน่นอน เพราะผมเคยเล่นแล้ว ใครเคยเล่นก็เม้นมาบอกหน่อยนะครับ ผมขอร้อง เม้นมาบอกด้วยนะครับ เฮ้ย ระวังนะเว้ย เฮ้ย ตายนี่ไม่มีคนช่วยนะ ตายไปนี่ไปนรกเลย <laughs> หยอกหยอกหยอกทุกคน เอ้ย เดี๋ยวทุกคนสงสัยไหม ไอ้หน้าเพนนี่ไว้ตรงนั้นน่ะหายไปไหนวะ ว่าไหมทุกคน เอาเฮ้ย ชิบหายแล้วทุกคน อุ้ย เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะทุกคน เฮ้ย เอ้า ทำไมทุกคนแบบเป็นอย่างเงี้ยกันหมดอะ ปีศาจก็เป็น อุ้ย น่ากลัวทุกคน เนี่ยไอตัวเนี้ยน่ากลัวสุดแล้ว โอ้ยทุกคน อ้าวตกแมป <laughs> ตอนนี้คือเรามากลับมาใหม่นะครับ ตอนนี้คือผมชอบซูมกล้องอย่างเงี้ย แต่ว่าต้องซูมให้ทุกคนเห็นนะ เอ้ย ไอ้บ้านี่มาได้ไงวะ โถ่เอ้ย กำลังถ่ายคลิปเลย อุ้ย ช้าจังวะ เออ รีบไป รีบไป แน่ อุ้ย อะไรอ่ะ เอามีประตูไปด้วยอ่ะ อะไรอ่ะ ผมมาก่อนคนแรกด้วย คืออะไรอ่ะทุกคน เหมือนมันมี เอ๋ย เจ้านั้น อ๋อ ทุกคนจำได้ไหมแมปเมื่อกี้นี้ไง ตอนนี้คือคลิปยาวมาก เพราะว่ามันไปโคตรเร็วอ่ะ แอปเนี้ย ผมใช้แอปเนี้ยมันไปโคตรเร็วเลย ตอนนี้เรารอนะครับ มันทำ อ้าวเฮ้ย มันมาแล้วทุกคน มันมาแล้ว มันมาแล้ว อ้าว มาแล้ว แล้วอะไร ถือมีดแล้ว อะไรอ่ะ อุ้ย มันถือมีด ทุกคน มันต้องกระโดดเว้ย เดี๋ยวผมต้องเตรียมตัวเป็นนักวิ่งมาราธอนเอนซิดอนนะ มาราธอนโรนัลโดเอซิดอนนะ เตรียมตัววิ่งไป เตรียมตัววิ่งไป คน เปียโนเล่นไม่ได้แล้วอะเอ้ยทุกคนมันมาแล้ว <laughs> เฮ้ยมันมาจริงว่ะ ทุกคนตอนนี้เราต้องขึ้นไปวันนี้เพราะอ้าวตกแมป เนี่ยทุกคนผมเบื่อไอ้ตกแมปเนี่ย ตอนนี้เราก็เข้ามาใหม่นะครับ ใครอะนี่ใครทุกคน เฮ้ย เกแลน มาได้ไงวะ ไอ้เกแลน ตอนนี้ผม โอ้ย ไอ้เจนี่เหยียบทำไมเนี่ย เหยียบทำไมหวัดดีไอ้หมอนี่หวัดดี ไป อ้าวแมปเดิม อุ้ยผมเบื่อแมปเดิมว่ะ เนี่ยผมเบื่อแมปเนี้ย ไปเลย อู้เช้า มันแหลกอะคน โคตรแหลกเลย วันนี้คือถ่ายคลิปยาวอยู่นะครับ คือไม่ได้ถ่ายนานไงก็เลยอยาก เจอคุณผู้ชมนะ ตอนนี้มันกำลังเล่นเปียโนทุกคน เห็นไหม แล้วมันเดินมาแล้วมันก็ ถือมีดนะ น่ะ เห็นไหมแมปเดิมอะเฮ้ยไม่เข้าใจอะไรเลย แมปเดิมซะด้วย ตอนนี้คือไฟไหม้ใช่ไหมวะทำไมมันดับวะ เออเนี่ย อันนี้ไฟไหม้ ไฟไหม้ เออเดี๋ยว โอ้ย ใจหมด โอ้ยแหลกว่ะ แหลกแหลกมันแหลกเว้ย เดี๋ยวผมต้องไป ต้องไป เดี๋ยวมันโคตรแหลกเลย โคตรแหลกอะ เมื่อกี้ไม่แหลกเลย ไป ผมต้องซูมอย่างเงี้ยหรือเปล่าวะ ถึงจะไม่แหลกว่าไหม ถ้าผมซูมอย่างเงี้ยจะไม่แหลกหรอวะ มันแปลกๆแล้ว โหโคตรแหลกอะ ตอนนี้คือเรามีกันกี่คน 1 2 3 4 5 7 8 9 10 ตอนนี้มี10 คนนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ เรามีอยู่เรามี39 คนครับ ผมนับแล้ว อันนี้จริงๆทุกคน เฮ้ยทำเพนนี้ไว้ เฮ้ยทุกคนมันแบบล้างมากเลยอะอุ้ยเหม็นอะ ทำไมในนี้มันมีถุงขยะด้วยวะทุกคน เฮ้ยมันมีถุงขยะด้วยอุ้ย ตอบใจสนองของรุน ของคนนะเนาะ มันแบบตอบใจสนองของคนอะมีไฟไหม้ด้วย ไฟไหม้แต่ผมไม่ตาย ดูดิ ไม่ตาย มันมาแล้ว เฮ้ยอย่าว่านะ เฮ้ยมืดจังวะ ไม่มองไม่เห็นอะไรเลย ผมรู้วิธีขึ้น นี่ไง ผมขึ้นมาบนนี้ ผมไม่กลัว จะกลัวทำไมแค่ตัวตลกมันก็แค่เกมนะ ไม่ต้องกลัวหรอก ทุกคนตอนนี้มันไล่ฆ่าคนอยู่ ตอนนี้แหลกมากเพราะว่า กราฟิกนะ กราฟิก ผมเบื่อตกแมปอะ ตอนนี้ผม โอ้ยแหลกแหลกแหลก ถ้าผมตายผมจะจบคลิปนะทุกคน คลิปถ้าผมตายผมจะจบคลิป ในเกมนี่แหละทุกคน ถ้าผมตายในเกม ผมจะจบคลิป กัน มาดูกันเลยว่าผมจะได้คลิปกี่วิ มาดูกันเลยวันนี้ได้กี่วิ โอ้ยแหลกว่ะ เพราะคนนี้แหละ ทุกคน เพราะคนนี้แหละอ้าวโรงเรียนน่ะ โรงเรียนครูอะไรอ่ะ ครูอะไรอ่ะ อ๋อครู ฮะ เดี๋ยวครูชื่ออะไรนะ ไม่รู้จัก อ่ะครูเปรมเฮ้ยเฮ้ยตกใจเฮ้ยอีมันแหลกว่ะ เอาตาย ทุกคนผมก็ต้องจบคลิปแล้วนะสิอีทุกคนครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ คือตอนนี้คลิปเท่าไหร่วะ ตอนนี้คลิป13 วินะครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ โยโยเอซิโดฟักโกเรซิตแมงตายเอ้ย เอาไปยากเลยเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันทำไมหยุดคลิปช้าจังวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันแหลก มันแหลกเกินก็เลยหยุดคลิปยากอะหยุดคลิปยาก แป๊บนึงนะทุกคนมันหยุดคลิปยาก อุตส่าห์กำลังจะหยุด โอเคหยุดแล้ว